ยว เรื่องนี้เกิดขึ้นจริงกับชายคนหนึ่งที่คิดว่าแค่เหนื่อยธรรมดา แต่เพียงไม่กี่นาทีต่อมาชีวิตของเขาเกือบหายไปตลอดกาล ฟังให้ดีเพราะเรื่องนี้อาจช่วยชีวิตคุณหรือคนที่คุณรัก คืนหนึ่งที่เงียบสงัด สายลมเย็นพัดผ่านหน้าต่างห้องเล็ก หาหะ แสงไฟถนนสาดส่องลอดม่านบางๆเข้ามาเบา หาหะ เสียงนาฬิกาบอกเวลาช้าๆในความเงียบ จู่ๆร่างกายกลับรู้สึกแปลกประหลาด เหมือนมีอะไรบางอย่างบีบรัดอยู่ในอกด้านซ้าย ความรู้สึกเจ็บปวดเริ่มทวีความรุนแรงขึ้นทีละน้อย แต่ความเจ็บนั้นไม่ใช่เหมือนที่เคยเห็นในภาพยนตร์ ไม่ใช่แค่ปวดตรงกลางอกอย่างเดียว กลับเป็นเหมือนคลื่นที่กระจายออกไปทั่วตัว เหมือนไฟที่ลามไม่ในเส้นเลือดทุกเส้น หัวใจเริ่มเต้นไม่เป็นจังหวะ เหงื่อเย็นเริ่มซึมตามไรผิว สายตาเริ่มพร่ามัวเหมือนโลกกำลังหมุนไปมา คนรอบข้างกลับไม่เข้าใจ ทุกคนต่างบอกให้ใจเย็น หาหะ แต่เขารู้ดีว่าสิ่งที่เกิดขึ้นไม่ธรรมดา อาการปวดที่เขารู้สึกไม่ได้เป็นแค่โรคหัวใจทั่วไป มันคือสัญญาณเตือนที่ร่างกายส่งมาอย่างชัดเจน และเขากำลังต่อสู้กับเวลาที่ถอยหลังอย่างเงียบ หาหะ ความกลัวค่อยๆกัดกินความคิด เหมือนมีเสียงในหัวกระซิบว่า นี่อาจเป็นครั้งสุดท้ายที่เขารู้สึกอะไรแบบนี้ แต่แทนที่จะโฟกัสกับความเจ็บปวดที่อก เขากลับพบว่าความรู้สึกแปลกใหม่แทรกซึมขึ้นมา เป็นความไม่แน่ใจว่าอาการนี้จะเริ่มจากตรงไหน บางทีความคิดที่ว่าคนเป็นโรคหัวใจต้องเจ็บอกเท่านั้น อาจทำให้หลายคนพลาดสัญญาณสำคัญไป และในตอนนั้นเอง ร่างกายของเขาก็เริ่มส่งสัญญาณเตือนรุนแรงที่สุด ที่ไม่ใช่แค่ปวดอกแต่เป็นความรู้สึกเหมือนทุกอย่างกำลังหยุดนิ่ง ChatGPT เซทุกอย่างรอบตัวเริ่มเบลอ เหมือนเสียงรอบข้างกลายเป็นเพียงเสียงลมพัดผ่าน หัวใจที่เต้นไม่เป็นจังหวะ กลับเหมือนจะหยุดเต้นไปในวินาทีถัดมา มือที่ยกขึ้นมากุมอก กลับไม่พบความเจ็บที่ชัดเจนเหมือนเดิม แต่กลับรู้สึกเหมือนมีแรงกดดันหนักอึ้งทับลงมา ไม่ใช่แค่ตรงอกแต่ทั้งร่างกาย เหมือนความเจ็บปวดแผ่ซ่านไปทั่วทุกมุมของชีวิต ความมืดค่อยๆปกคลุมสายตา และความเย็นชาไหลซึมลงไปตามปลายมือปลายเท้า ในใจเริ่มมีเสียงร้องเตือน แต่กลับพูดไม่ออก ความรู้สึกเหมือนกำลังจมน้ำที่ไม่มีใครเห็นไม่สามารถบอกใครได้ ทุกคนรอบข้างยังคงเดินผ่านไปโดยไม่รู้เลยว่าความตายกำลังเคาะประตู เขาพยายามหายใจลึก หาหะ พยายามขยับตัว แต่เหมือนทุกอย่างในร่างกายถูกล็อกไว้ ไม่สามารถเคลื่อนไหวได้ และแล้ว ความมืดก็กลืนกินทุกอย่างหมดสิ้น ในวินาทีนั้น เขาเข้าใจแล้วว่า ความเจ็บปวดของโรคหัวใจ ไม่ได้จำกัดอยู่แค่ที่อกเสมอไป บางครั้งมันเริ่มจากความผิดปกติเล็กๆที่เรามองข้าม และนั่นอาจเป็นสิ่งเดียวที่ทำให้ชีวิตต้องหยุดลง แต่ความมืดที่กลืนกินเขาไปนั้น กลับไม่ใช่จุดจบที่แท้จริง ร่างกายของเขากลับเริ่มรู้สึกถึงแรงดึงดูดบางอย่าง เหมือนมีแสงสว่างเล็กๆที่ค่อยๆก่อตัวขึ้นในความมืดนั้น แสงนั้นไม่ใช่แค่แสงธรรมดา แต่มันเป็นเหมือนเสียงเรียกให้กลับมามีชีวิตอีกครั้ง เสียงของความหวังเริ่มก่อตัวขึ้นในใจ แม้ร่างกายจะอ่อนแรงและไม่สามารถเคลื่อนไหวได้ แต่จิตใจกลับเข้มแข็งขึ้นเรื่อย หาหะ เขาพยายามรวบรวมพลังทั้งหมดที่มี เพื่อก้าวข้ามผ่านความเจ็บปวดที่เกิดขึ้นในร่างกาย ทุกลมหายใจกลายเป็นบททดสอบ ทุกนาทีที่ผ่านไปเหมือนความหวังและความสิ้นหวังปะปนกัน เขาเริ่มรับรู้ถึงเสียงรอบข้างอีกครั้ง เสียงเรียกให้ช่วยเหลือ เสียงกดโทรศัพท์ฉุกเฉิน และเสียงฝีเท้าที่รีบเร่งเข้ามาใกล้ ในที่สุด เขาก็ได้รู้ว่า บางครั้งความเจ็บปวดของหัวใจไม่ได้มีแค่ในอก แต่เป็นการส่งสัญญาณเตือนในรูปแบบที่หลากหลาย และถ้าเรารู้จักฟังให้ดี อาจช่วยชีวิตเราได้ในวินาทีที่สำคัญที่สุด เสียงฝีเท้าค่อยๆเข้าใกล้ขึ้นเรื่อย หาหะ แสงไฟฉุกเฉินสีแดงและน้ำเงินส่องสะท้อนในความมืด ผู้คนที่มารุมล้อมตัวเขาเริ่มเคลื่อนไหวอย่างเร่งรีบ มือเย็นชื้นของเขายังจับที่อกซ้ายแน่น ความรู้สึกเจ็บปวดยังไม่จางหายแต่กลับซ่อนตัวลึกลงไปในร่างกาย เสียงหัวใจที่ไม่ปกติยังคงเต้นสลับซับซ้อน แพทย์และพยาบาลพูดคุยกันอย่างรวดเร็ว คำพูดบางคำกระทบเข้ามาในสมอง ภาวะหัวใจวาย ต้องรีบปั๊มหัวใจ ใช้เครื่องกระตุ้นหัวใจ เขารู้สึกเหมือนถูกลากผ่านอุโมงค์มืด เสียงรอบข้างเบาลงจนแทบไม่ต่างอะไรกับเสียงคลื่นทะเลซัดฝั่ง แต่ลึกๆในใจยังยึดมั่นในความหวัง หวังว่าจะได้มีโอกาสหายใจอีกครั้ง ได้มีโอกาสบอกคนที่รักว่าเขายังอยู่ ร่างกายอ่อนแรงลงเรื่อย หาหะ แต่ความรู้สึกไม่ยอมแพ้ในใจกลับเพิ่มขึ้นเป็น2 เท่า แม้ความเจ็บจะยังไม่ชัดเจนเหมือนที่คิด แต่สัญญาณเตือนนั้นกลับชัดเจนกว่าใครๆ คิดว่าหัวใจอาจหยุดเต้นเมื่อไหร่ก็ได้ เวลาผ่านไปช้าเหมือนถูกดึงให้หยุดนิ่ง ทุกเสียงรอบข้างกลายเป็นเพียงเสียงแผ่วเบา ความมืดค่อยๆลอยหายไป และความเจ็บปวดในอกเริ่มเปลี่ยนรูปแบบ แทนที่จะเป็นความเจ็บที่จับต้องได้ กลับกลายเป็นความว่างเปล่าที่กว้างใหญ่ เหมือนหัวใจถูกทิ้งไว้ในห้วงอากาศที่ไม่อาจสัมผัส ร่างกายเริ่มได้รับการช่วยเหลือ แต่จิตใจกลับถูกพาไปสู่ความลึกซึ้งของการรับรู้ ในวินาทีนั้น เขาเห็นภาพความทรงจำไหลผ่านเหมือนภาพยนตร์ เสียงหัวเราะของคนที่รัก ความอบอุ่นของครอบครัว และความหวังที่เคยถูกเก็บไว้ลึกในใจ หัวใจของเขาอาจจะเจ็บปวดไม่เหมือนที่คิด แต่ชีวิตยังคงสอนให้เขารู้จักฟังเสียงที่ซ่อนอยู่ เสียงที่ไม่ใช่แค่ความเจ็บปวดที่อก แต่คือเสียงเตือนของร่างกายและจิตใจ ที่บอกให้เราอย่าประมาทและใส่ใจในทุกสัญญาณที่ได้รับ แล้วเขาก็ได้รู้ว่า การดูแลหัวใจไม่ใช่แค่การป้องกันความเจ็บที่อกเท่านั้น แต่คือการฟังเสียงของร่างกายทั้งหมด เพื่อที่จะมีชีวิตอยู่ต่อไปด้วยความหวังและความเข้มแข็ง แต่ในขณะที่ทุกอย่างดูเหมือนจะสงบลง จู่ๆความรู้สึกแปลกประหลาดก็กลับมาอีกครั้ง ไม่ใช่ความเจ็บปวดตรงอก แต่เป็นความรู้สึกเหมือนหัวใจถูกบีบแน่นจนแทบหยุดเต้น ร่างกายเย็นเฉียบกว่าที่เคยเป็น และเสียงในหัวเริ่มกระซิบเตือนอย่างชัดเจน มันไม่ใช่แค่โรคหัวใจทั่วไป แต่เป็นสัญญาณเตือนสุดท้ายที่ไม่อาจมองข้าม เขาพยายามขยับปากจะพูด แต่เสียงไม่ออก ความมืดครอบคลุมอีกครั้ง และครั้งนี้มันลึกกว่าครั้งก่อน ในความเงียบมืดมิดนั้น เขาเริ่มเข้าใจอย่างชัดเจนว่า การรับรู้ความเจ็บปวดไม่ได้มีเพียงแค่ในอก บางครั้งหัวใจส่งสัญญาณที่ซับซ้อนกว่า และถ้าเราไม่ฟังให้ดี ความตายอาจจะมาโดยไม่ทันตั้งตัว แต่ในความมืดนั้นกลับมีประกายบางอย่างส่องแสงขึ้นมา เหมือนเสียงในหัวที่กระซิบเตือนเริ่มเปลี่ยนเป็นเสียงเรียกแห่งชีวิต แม้ร่างกายจะอ่อนล้าอย่างที่สุด แต่จิตใจไม่ยอมแพ้ ความทรงจำและความรักกลายเป็นพลังที่ช่วยดึงเขากลับมา แสงที่ส่องเข้ามาทีละน้อยนั้น เริ่มชัดเจนขึ้นจนเห็นใบหน้าของคนที่รัก เสียงเรียกจากเพื่อนและครอบครัวดังขึ้นในความเงียบ เป็นแรงผลักดันให้เขาอยากลุกขึ้นสู้ แม้ว่าหัวใจจะยังเจ็บปวดแต่เขายังไม่พร้อมจะยอมแพ้ เขารู้แล้วว่า ความเจ็บปวดของหัวใจไม่ใช่เรื่องที่จะมองข้าม ไม่ว่าจะเป็นอาการเล็กน้อยหรือรุนแรง การฟังเสียงร่างกายและการรีบขอความช่วยเหลือทันเวลา อาจเป็นความต่างระหว่างชีวิตกับความตาย และในวินาทีนั้น เขาตัดสินใจแล้วว่า จะไม่ปล่อยให้ความเจ็บปวดเป็นเพียงความเงียบในใจ แต่จะทำให้มันเป็นเสียงเตือน ที่จะช่วยให้เขาและทุกคนรอบตัวรับรู้และเอาชนะมันไปด้วยกัน เมื่อสติเริ่มกลับคืน เขารู้สึกถึงแรงกดที่หน้าอก และเสียงเครื่องมือทางการแพทย์ที่ดังสม่ำเสมออยู่ข้างหู กลิ่นของแอลกอฮอล์และน้ำยาทำความสะอาดเจืออยู่ในอากาศ เปลือกตาเปิดขึ้นช้า หาหะ เพดานสีขาวสะอาดของโรงพยาบาลคือสิ่งแรกที่เขาเห็น หมอคนหนึ่งหันมาและสบตาเขา แววตานั้นเต็มไปด้วยความโล่งใจ คุณฟื้นแล้ว เสียงนั้นอ่อนโยนแต่ชัดเจน เขาพยายามพยักหน้าแม้จะรู้สึกเหนื่อยล้า ในหัวของเขายังมีคำถาม ว่าทำไมอาการมันรุนแรงขนาดนี้ ทั้งที่เขาไม่ได้เจ็บอกชัดเจนเหมือนอย่างที่เคยเข้าใจ หมอยื่นมือมาจับมือเขาเบา หาหะ แล้วอธิบายว่าอาการหัวใจขาดเลือดไม่จำเป็นต้องเริ่มจากอาการเจ็บอกเสมอไป บางคนปวดที่แขน บางคนปวดกราม หรือแม้กระทั่งแค่รู้สึกเหนื่อยผิดปกติ เขาหลับตาลงอีกครั้ง แต่มันไม่ใช่การหลับของความกลัว มันคือการพักจากสงครามที่เพิ่งผ่านไป และเป็นคำมั่นในใจเงียบ หาหะ ว่าเขาจะไม่เพิกเฉยต่อเสียงเล็กๆในร่างกายอีกต่อไป เขาจะฟัง เขาจะดูแล และเขาจะใช้โอกาสครั้งใหม่นี้ เพื่อบอกคนอื่นว่า คุณอาจจะไม่รู้ตัว แต่บางครั้ง หัวใจกำลังร้องขอความช่วยเหลือในแบบที่คุณไม่เคยคาดคิด เมื่อเขาได้พักฟื้นอยู่บนเตียงโรงพยาบาล วันเวลาผ่านไปช้าแต่เต็มไปด้วยความหมาย ทุกลมหายใจที่เคยถูกมองข้าม ตอนนี้กลายเป็นของขวัญที่เขาไม่เคยเห็นค่ามาก่อน เขาเริ่มสังเกตสิ่งเล็กๆรอบตัว เสียงนกนอกหน้าต่าง แสงแดดยามเช้าที่ลอดผ่านม่านสีขาว มือของแม่ที่วางเบาๆบนแขนเขา และรอยยิ้มของพยาบาลที่เดินมาตรวจเช้าวันใหม่ ในแต่ละวัน เขาได้พูดคุยกับแพทย์ ได้เรียนรู้ว่ามีผู้ป่วยอีกหลายคน ที่มาถึงโรงพยาบาลช้าเกินไป เพียงเพราะคิดว่าอาการหัวใจต้องเริ่มจากเจ็บหน้าอกเท่านั้น เขาเริ่มตั้งคำถามกับตัวเอง ว่าเคยมีใครรอบตัวเขาบ้างไหม ที่เคยบ่นว่าเหนื่อย เวียนหัว ปวดแขน หรือรู้สึกอ่อนล้าแบบไม่มีเหตุผล และเขาเคยฟังพวกเขาจริงๆ หรือเปล่า หลังจากออกจากโรงพยาบาล เขาเริ่มเปลี่ยนชีวิต เริ่มออกกำลังกายเบา หาหะ กินอาหารดีต่อหัวใจ และที่สำคัญที่สุด เขาเริ่มพูด พูดกับเพื่อน พูดกับครอบครัว บอกพวกเขาว่าอย่ารอจนสาย อย่ารอจนร่างกายต้องตะโกนก่อนจะยอมฟัง เพราะบางครั้ง ชีวิตทั้งชีวิต อาจแขวนอยู่บนความเข้าใจผิดแค่ประโยคเดียว ถ้าไม่เจ็บหน้าอกก็คงไม่ใช่หัวใจ แต่เขารู้แล้วว่า ความจริง ไม่ง่ายขนาดนั้น เขาเริ่มเดินทางไปพูดตามโรงเรียน ในชุมชน และตามงานอาสาสมัครด้านสุขภาพ ไม่ใช่ในฐานะผู้เชี่ยวชาญ แต่ในฐานะคนที่เกือบเสียชีวิต จากความเข้าใจผิดเพียงเรื่องเดียว ทุกครั้งที่เขาเล่าเรื่องของตัวเอง ผู้ฟังเงียบลง บางคนเริ่มน้ำตาซึม บางคนหันไปมองคนข้างๆด้วยแววตาที่เปลี่ยนไป เขาไม่ได้พูดด้วยเสียงดัง แต่พูดด้วยหัวใจที่ผ่านประสบการณ์จริง เขาเตือนทุกคนว่า อาการของโรคหัวใจ ไม่จำเป็นต้องมาในรูปแบบที่เราคุ้นเคย เขาให้คนฟังจดจำสัญญาณอื่น หาหะ เวียนหัวโดยไม่มีสาเหตุ อ่อนแรงเฉียบพลัน เหงื่อออกเย็น หาหะ แน่นที่คอกรามหรือแขน และความรู้สึกไม่สบายที่อธิบายไม่ได้ ทุกคำพูดของเขา ไม่ได้สร้างแค่ความเข้าใจ แต่มันปลุกให้ผู้คนเริ่มเฝ้าระวังตัวเองและคนรอบข้าง เขาเริ่มได้รับข้อความ จากคนแปลกหน้า ที่บอกว่าเพราะเรื่องของเขา พวกเขาไปหาหมอทันเวลา บางคนเพิ่งช่วยพ่อแม่หรือเพื่อนรอดชีวิตได้ เพราะจำสิ่งที่เขาเล่าไว้ได้ทัน เขาไม่เคยคิดว่า ประสบการณ์เกือบตายของเขา จะกลายเป็นโอกาสในการช่วยชีวิตคนอื่น แต่ทุกครั้งที่มีคนบอกว่า ขอบคุณนะครับถ้าผมไม่ฟังเรื่องของคุณวันนั้นอาจไม่ทัน เขายิ้มด้วยหัวใจที่ยังเต้นอยู่ ไม่ใช่เพราะมันรอด แต่เพราะมันได้ทำหน้าที่ของมันอย่างแท้จริง เขาเริ่มถูกเชิญไปออกรายการโทรทัศน์ สถานีวิทยุ และช่องออนไลน์ต่าง หาหะ ผู้คนเริ่มเรียกเขาว่าเสียงของหัวใจที่เงียบ เพราะเรื่องของเขาทำให้หลายชีวิตเปลี่ยน แต่สำหรับเขา มันไม่ใช่เรื่องชื่อเสียง ไม่ใช่เรื่องการเป็นที่รู้จัก มันคือหน้าที่ คือความจริงที่เขาอยากให้คนทั้งประเทศรับรู้ เขานั่งมองภาพข่าวที่กำลังออกอากาศ ภาพตัวเองในห้องประชุม กำลังยกมือแตะอก เล่าเรื่องวินาทีที่เขาคิดว่าตัวเองกำลังจะตาย เขาหลับตาลง เงี่ยหูฟังเสียงหัวใจตัวเองเต้นช้า หาหะ จังหวะที่เคยไร้ระเบียบ ตอนนี้เต้นนิ่ง มั่นคง และเปี่ยมพลัง ไม่ใช่แค่เพราะเขารอด แต่เพราะมันได้ช่วยคนอื่นให้รอดตามมาด้วย เมื่อรายการจบลง เขาหยิบโทรศัพท์มือถือขึ้นมา มีข้อความใหม่เด้งเข้ามา เป็นภาพหญิงวัยกลางคนยิ้มอยู่ในห้อง ICU พร้อมข้อความว่า แม่หนูปลอดภัยแล้วค่ะเพราะหนูจำสิ่งที่คุณพูดไว้ได้ เขานิ่งอยู่สักพัก มือที่เคยสั่นกลับแน่นขึ้น ไม่ใช่เพราะกลัว แต่เพราะรู้ว่า แม้เขาจะไม่ใช่หมอ ไม่ใช่ฮีโร่ แต่เขาคือเสียงเล็ก หาหะ ที่เตือนให้ใครหลายคนหันกลับมาฟังหัวใจของตัวเอง และนั่น อาจเป็นภารกิจที่สำคัญที่สุดในชีวิตเขา ค่ำนั้นเขานั่งอยู่คนเดียวในห้อง แสงไฟอ่อนๆส่องลงบนโต๊ะไม้เก่า ข้างกายมีสมุดบันทึกเล่มหนึ่ง เขาเปิดหน้าว่าง หยิบปากกาขึ้น และเริ่มเขียน วันที่ชีวิตเกือบหยุดลง กลายเป็นวันที่เสียงหัวใจเริ่มดังขึ้นอีกครั้ง เขาเขียนต่อด้วยลายมือที่มั่นคง เล่าทุกช่วงเวลา ทุกความรู้สึก ทุกลมหายใจที่ต้องแลกมาด้วยความกลัว และความหวัง เขาไม่ได้เขียนเพื่อให้ใครอ่าน แต่เขียนเพื่อย้ำกับตัวเอง ว่าสิ่งที่เกิดขึ้นนั้นมีความหมาย เวลาล่วงเข้าสู่ดึกสงัด เสียงนาฬิกาเดินช้า หาหะ ทุกสิ่งเงียบลง เหลือเพียงเสียงหัวใจของเขา ที่เต้นอย่างมั่นคง เขายิ้มให้ตัวเองผ่านกระจก เห็นแววตาของชายคนหนึ่ง ที่เคยเกือบตาย แต่เลือกจะใช้ชีวิตที่เหลือ เพื่อทำให้คนอื่นมีชีวิตที่ยืนยาวขึ้น และในความเงียบนั้นเอง เขารู้คำตอบของคำถามที่ตามหามาตลอด ไม่ใช่ทุกการเตือนของหัวใจจะมาพร้อมความเจ็บ แต่ทุกการเตือน ล้วนมีค่าพอให้เราหยุด และฟังให้ลึกกว่าที่เคย เพราะบางครั้ง เสียงเงียบที่สุด อาจเป็นเสียงที่สำคัญที่สุดในชีวิต ChatGPT เซรุ่งเช้าวันหนึ่ง เขากลับมายืนที่สวนสาธารณะ สถานที่ที่เคยวิ่ง เคยหายใจเหนื่อยหอบ เคยคิดว่าเป็นแค่ความเครียดธรรมดา วันนี้ เขาไม่ได้มาเพียงเพื่อออกกำลังกาย แต่เขามายืนท่ามกลางกลุ่มคน หลายคนใส่เสื้อที่มีข้อความ ฟังหัวใจตัวเองให้ทัน เขาได้รับเชิญให้พูดเปิดกิจกรรมเดินรณรงค์ เพื่อสร้างความรู้เกี่ยวกับโรคหัวใจ เขายืนต่อหน้าผู้คนเงียบ หาหะ สูดลมหายใจลึก มองใบหน้าที่รอฟังเรื่องราวจากเขา หัวใจของเรานั้นไม่ได้บอกเราด้วยเสียงดังเสมอไป เขาเอ่ยเบาๆแต่มั่นคง บางครั้งมันแค่กระซิบ ด้วยความเหนื่อยผิดปกติ ด้วยเหงื่อเย็นที่ไม่ควรจะมี หรือความอ่อนล้าที่ไม่มีเหตุผล และหากเราฟังไม่ทัน มันอาจไม่มีโอกาสบอกอีกเลย ทุกคนเงียบ หลายคนพยักหน้า บางคนยื่นมือไปจับมือคนข้าง หาหะ ผมเคยเป็นหนึ่งในคนที่เกือบไม่รอด เพราะผมเชื่อผิดว่า ถ้าไม่เจ็บอกก็ไม่เป็นไร แต่วันนี้ผมอยู่ตรงนี้ เพื่อบอกคุณว่าอย่ารอจนสาย เสียงปรบมือดังขึ้น ไม่ใช่แค่เพราะคำพูด แต่เพราะมันจริง เขายิ้ม หัวใจเขาเต้นชัดเจนในอก ไม่ใช่เพราะเหนื่อย แต่เพราะมันเต็มไปด้วยชีวิต และขณะที่เขาเดินไปกับผู้คนในเช้าวันใหม่ เขารู้ว่า เรื่องราวของเขาได้กลายเป็นบางสิ่ง ที่มากกว่าความทรงจำ แต่มันคือคำเตือนที่อบอุ่น คือบทเรียนที่มีลมหายใจ และคือจังหวะของหัวใจ ที่ไม่เคยหยุดทำหน้าที่ของมันอีกเลย จบบริบูรณ์